ไปดูห้องอื่นนะคะ เชิญค่ะ วันนี้มาพูดคุยน่ารักน่ารักนะคะ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะคะ วันนี้แว่นใหม่ ไม่ใช่แว่นใหม่ แว่นเก่า แต่ว่าเพิ่งใส่ ประกาศใส่น้ำประปาตายไหม ตุ้ยอยู่นะคะ ตุ้ยอยู่ค่ะ พี่ฉลาม ต้องใส่ ต้องใส่น้ำ อืม ต้องมีเครื่องปั๊มอ่ะ ที่ไม่ใช่น้ำประปา บาดาลอ่ะ เออ น้ำบาดาล น้ำแร่ก็ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องตุ้ย สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่ออนซอน สวัสดีจ้า เป็นอะไรดูไม่มีแรง เหนื่อยมั้งคะ <laughs> เดี๋ยว ถ้ามีแรงดูยังไงอ่ะ มีแรงต้องดูยังไงอ่ะ ใส่น้ำอะไรได้ครับ ใส่น้ำก๊อกอ่ะ ที่ไม่ใช่น้ำประปานะคะ <laughs> จะบอกว่ายังไงดี ใส่น้ำก๊อกอ่ะ น้ำกองอ่ะค่ะพี่ คนไหนเม้นกวนหนูบล็อกแล้วนะ คนอะไรน่ารักโคตรๆ <laughs> ขอบคุณค่ะ พี่ร้านทองขาว พี่ร้านทองขาว ชื่อ <laughs> อ๋อ หนูเปิดให้ดูแค่นี้ก็ดีแล้ว จะอยากดูอะไรอีก งั้นไปดูห้องอื่นนุ่น อารมณ์ไม่ดี อ่า เพิ่งมาถึงก็เม้นอะไรไม่รู้ น้ำประปาที่เมื่อสามสิบวันใส่ได้ไหม หนูยังไม่แน่ใจค่ะว่าได้หรือเปล่า พี่นกจ้า <laughs> แค่นี้ก็น่ารักเม้นสุภาพหน่อยนะครับ ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณพี่ร้านทองขาวนะคะ <laughs> แล้วถ้าคนไหนน่ารักหนูก็คุยน่ารักด้วย ถ้าคนไหนมาแบบจะมุ่งอย่างเดียวหนูก็จะด่าแล้วนะทีนี้ ไม่ได้มาโชว์หอโชว์ตอนะคะ <laughs> ขอบคุณใจส้มครับ ขอบคุณค่ะ วันนี้สวัสดีพี่ๆทั้งสามร้อยคนอ้ายบ่เห็นหน้าจอเลย เราเห็นอีหยังอ้าย <laughs> ไม่เห็นหน้าเราเห็นอะไรอ่ะ วันนี้เขาบอกแล้วว่ามาดูผีเสื้อที่ห้องหนูไหมหนูใส่ผีเสื้อมาเนี่ย ด่าหน่อยครับ อยากฟัง ได้ให้ด่าว่าอะไรอ่ะ อารมณ์กำลังมาเลยนี่ <laughs> ขอบคุณพี่ร้านทองขาวนะคะ <laughs> แล้วชื่อแปลกจัง ที่ส่งของขวัญให้หนู วิธีลืมเขาจะเข้าโรงแรมที่ไหน อ๋อ โรงเรียนที่ไหน <laughs> เข้าที่ไหนดีอะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณไอติม งำงำ วิธีลืมเขาจะเข้าโรงเรียนที่ไหนเข้าที่หนูก็ลืมเขาไม่ได้เหมือนกันอะ <laughs> แย่จัง <laughs> แย่จัง เมื่อไหร่ยังโอมจะออกเพลงใหม่เนี่ย หนูก็แย่จัง แย่จังทั้งวันอยู่นี่ <laughs> ผีเสื้อกับตัวใหญ่ เอากระบอกหน่อยเนาะ <laughs> ผมบอกหักมาผมขอซบอกได้ไหม ขอบคุณพี่ซอมบินะคะ thank you thank you everyone ลืมเขาแต่ลืม ลืมเขาแต่บ่ลืมเจ้าหืมดูไกลๆนึกว่า นิโคเทริโอ มาอีกแล้ว นิโคมาอีกแล้ว <laughs> เหรอ หนูเกิดไม่ทันอ่ะ <laughs> ขอบคุณของขวัญนะคะ thank you <laughs> thank you so much รบกวนคอมเมนต์สุภาพนิดนึงนะคะเดี๋ยวช่องน้องเขาจะเป็น ใช่ค่ะ หนูโมโหอยู่นี่ อืม สวัสดีค่ะคุณพยาบาล <laughs> ว่าเราแก่นี่ <laughs> ก็ไม่แก่ค่ะ เขาเรียกว่าเอาอะไรดีล่ะ วัยกำลังแบบ อืม <laughs> อยู่ในวัยที่มั่นคง เออ อยู่ในวัยที่มั่นคง แป๊บนึงนะคะ ตอบลูกค้าหัวสมองไม่ค่อยแล่น พักโฆษณา <laughs> พี่น้ำจืด ทำไมอ่ะ ทำไมต้องน้ำจืดอ่ะ คนมีประสบการณ์ ประสบการณ์เยอะด้วยนะสิ ใช่เปล่า <laughs> ด้านไหนล่ะ หึ ประสบการณ์ด้านไหนล่ะคะ คุณดอกกุหลาบนะ พี่ พี่ร้านทองขาวเพิ่งมาหรือว่ามานานแล้ว หรือว่า สามร้อยสามศูนย์สามสาม เอาหนูก็หนูก็พูดไปเฉยๆเออขอโทษขอโทษ หนูก็บอกแล้วว่ามันมีเบอร์แปลกโทรมาหาหนูไม่เห็นเหรอ ที่หนูบอกว่าสองสี่สองห้าลงท้ายอ่ะ เออ หนูก็พูดไปแล้ว <laughs> พี่พี่ไม่ได้ยินเหรอตอนหนูพูดน่ะ ไปแอนไปฟังเอาแต่ตัวมันไม่ถูกกันแหละ <laughs> ตลกอ่ะ หนูก็โดนกินเหมือนกันแหละค่ะ หัวอกเดียวกัน แอบอยู่ด้านนอก อ้าว แอบอยู่ด้านนอกแล้วจะเห็นเหรอ แล้วเมื่อไหร่จะเข้ามาล่ะคะ <laughs> ไปแอบหนูไม่รู้จักนะ หนูไม่หนูไม่รู้จักชื่อแซ่นะ <laughs> พูดไปเรื่อยอะ <laughs> สวัสดีสามร้อยคนดูนะคะ <laughs> เปิดเพลงฟังดีกว่า ผีเสื้อจะบิน โอ้บินนะคะ พี่ๆหนูเพิ่งกินข้าวมาปรุงออกอะ หนูเพิ่งกินข้าวมาค่ะ หนูไปกินปลาส้มมา <laughs> รู้จักบออะไรคือปลาส้ม รู้จักบอ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ ให้ผมพิมพ์บ้าง อย่าพิมพ์เร็ว <laughs> ผมไม่ทัน <laughs> รู้อะไรล่ะคือ เมื่อยมือครับ ปล่อย ปล่อยวางบ้าง ปกติก็เป็นคนปล่อยวางอยู่นะคะ ปล่อยวางง่ายอยู่นะ ธรรมะธรรมโมอะไรเงี้ย ปล่อยไปเลย <laughs> ปลาเปรี้ยว <laughs> ปลาส้ม ปลาส้ม ใช่แซลมอนใช่ปะ <laughs> ใช่ใช่แซลมอน <laughs> ถ้าคนในใจเต็มพี่ขออยู่ในปอดได้ไหม โอ้ พี่จะเข้าในปอดหนูเลยเหรอ อืม ปอดหนูจะไม่บวมเหรอ เป็นคนจังหวัด มหาสารคามค่ะ ปอดบวมนี่แย่เลยนะคะ พี่เปรี้ยวนะ <laughs> อยากให้หนูปล่อยมือเหรอ ขอนแก่นไปแล้ว อ้าว เพิ่งมาจะไปแล้วเหรอ แวะมาให้กำลังใจไปแล้ว อ้าว มีแต่คนไปเหรอ ไม่มีคนอยู่เลยเหรอ <laughs> สารคามนะไม่ต้อง ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ช่วง อ่า วันนี้